เล่ามังงะ Next Crows Supplementary เรียกเขาว่าอีกาเล่มพิเศษเล่มที่สอง chapter ที่สอง chapter นี้เป็นเรื่องราวของคิสึเคียวสุเกะนะครับ คลิปก่อนผมพูดผิดบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับซูซูรัน ตอนที่หนึ่งคิสึเคียวสุเกะตอนแรก เรื่องราวต่อจากนี้เป็นการเล่าจากปากของเทรุนะครับ วันนี้เขาได้มาเคารพหลุมศพของโคเฮเพียงลำพัง และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้โคเฮฟัง หลังจากที่เคียวสุเกะออกมาจากสถานพินิจเขาก็ได้พูดว่าฉันรู้แล้วโคเฮมันตายไปแล้วใช่ไหมนี่คือสิ่งแรกที่เคียวสุเกะพูด หลายเดือนต่อมาเคียวสุเกะก็ได้กลับมาเป็นคนเดิม บ้าๆบอๆเหมือนเดิมทายาสึก็คอยติดตามเคียวสุเกะอยู่ตลอดเวลา พอพูดถึงเรื่องโคเฮทีไรหมอนั่นก็เงียบไปทุกที แต่ถึงยังไงหมอนั่นก็เคยมาที่นี่หนหนึ่ง แกคงอยากบอกเคียวสุเกะใช่ไหมล่ะว่าอย่าคิดอะไรที่มันไร้สาระ ตัดภาพไปที่เคียวสุเกะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ป้อมตำรวจ ในขณะนั้นเองก็มีคนโทรมาแจ้งความ เคียวสุเกะก็รับสายแล้วพูดว่า ฮัลโหล อ่า นั่นใช่เบอร์ของป้อมตำรวจคิตางูจิใช่ไหมครับ เออ ใช่ ที่นี่แหละป้อมตำรวจคิตางูจิ อ่า คุณตำรวจครับ ผมโดนโจรงัดบ้านนะครับ เออ ขอโทษนะ ผมช่วยไม่ได้หรอก แล้วเคียวสุเกะก็วางสายไป พร้อมกับคิดในใจว่าการเป็นตำรวจนี่มันสบายชะมัด แต่แล้วก็โดนตำรวจเขกหัวเข้าให้ เพราะบอกให้รออยู่เฉยๆ แต่ดันไปรับสายแถมยังเกรียนใส่ชาวบ้านอีกด้วยเคียวสุเกะลุกขึ้นดึงคอเสื้อตำรวจหวังจะเอาเรื่อง แต่ก็มีคนมาห้ามเอาไว้ซะก่อน เขาก็คือฟูจิโอกะ นายตำรวจที่รับเป็นผู้ปกครองของเคียวสุเกะ หลังจากที่เขาออกมาจากสถานพินิจคุณฟูจิโอกะบอกให้ทาเคโนะเฝ้าป้อมเอาไว้ เดี๋ยวจะออกไปทำธุระสักหน่อย เขาพูดพร้อมกับเรียกให้เคียวสุเกะตามมาด้วย เคียวสุเกะหันไปมองหน้าทาเคโนะก่อนที่จะเดินออกไปพร้อมกับพูดว่ายุ่งจริงๆเลยนะลุงเนี่ยหมอนี่เนี่ยมันท่าทางเหมือนกับโบยะเลยแฮะทาเคโนะเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณฟูจิโอกะถึงได้รับเป็นผู้ปกครองของเด็กเกรียนอย่างเคียวสุเกะ ตัดภาพไปที่ธรรมสึเขากำลังขับรถไปที่ร้านกาแฟ พอไปถึงก็รีบเปิดประตูเข้าไป แต่ภายในร้านมีแค่ปารุโกะกับคีโกะ ปารุโกะบอกว่าเทรุกับเคียวสุเกะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะธรรมสึถามว่าทั้งสองคนไปไหนซะแล้วล่ะ ปารุโกะบอกว่าเทรุน่ะไม่แน่ใจว่าไปไหน ส่วนเคียวสุเกะน่าจะเป็นรายงานตัวกับคุณลุงฟูจิโอกะที่เป็นผู้ปกครองธรรมสึถามว่าต้องไปรายงานตัวอีกกี่ครั้ง ปารุโกะบอกว่าตามกฎหมายแล้วหลังจากออกจากสถานพินิจจะต้องไปพบผู้ปกครองทุกเดือน อย่างน้อยก็สองครั้งต่อเดือนจนกว่าจะครบอายุ ยี่สิบ เขาต้องไปรายงานตัวให้ผู้ปกครองรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตบ้าง แต่ด้วยความที่เคียวสุเกะเป็นเด็กมีปัญหา เขาต้องไปพบผู้ปกครองสัปดาห์ละครั้งธรรมสึพูดว่าปกติแล้วคนที่เป็นผู้ปกครองจะต้องเป็นคนธรรมดาไม่ใช่หรือไง แต่นี่ดันเป็นตำรวจมันดูแหม่งๆอยู่นะคีโกะพูดว่าคุณลุงฟูจิโอกะใกล้จะปลดเกษียณแล้ว อีกอย่างคือเขาเป็นห่วงพวกเรามาแต่ไหนแต่ไร คุณลุงมองว่าพวกเราเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานของเขาเลยล่ะธรรมสึได้ยินแบบนั้นก็เริ่มจะเข้าใจ และบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะมาบอกด้วยในช่วงนี้มีคนแปลกหน้าเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวนี้เยอะมากได้ยินข่าวมาว่าเมื่อวานก็มีเรื่องกันที่ถนนฮันกะแถวหน้าสถานีรถไฟอีกด้วยปารุโกะพูดว่ามันก็แค่นักเลงตีกันนั่นแหละมั้งช่างหัวพวกมันเถอะคีโกะบอกว่าฉันก็ไม่ว่างมากพอที่จะไปดูคนตีกันหรอกนะถ้ามาสื่อบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิครับผมได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้ฮาจิมะโจจิหรือที่เรารู้จักกันในนามฮัตโจตอนนี้เขากลับมาที่เมืองนี้แล้วนะครับคีโกะกับปารุโกะก็ชักจะเริ่มสนใจในเรื่องนี้ทันที ตัดภาพไปที่เคียวสุเกะคุณลุงฟูจิโอกะถามว่าช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่และเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเคียวสุเกะบอกว่าสบายดีเหมือนเดิมครับวันๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนผมไปทำทรงผมรีเจนมาด้วยนะครับเท่อย่างกับดาราเลยเหรอครับจริงไหมล่ะคุณลุงพูดว่าอ๋องั้นเหรองั้นก็ดีแล้วทำไมแกไม่ไปหางานทำซะล่ะเจ้าของโรงงานที่แกเคยไปทำเขาก็บอกให้แกไปทำงานกับเขาไม่ใช่เหรอหรือว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่าเป็นเรื่องของโคเฮงั้นสินะเคียวสุเกะก็หัวเราะออกมาทันทีอะไรกันครับไอ้บ้านั่นน่ะมันตายไปแล้วคุณลุงน่ะคิดมากเกินไปแล้วนะครับถ้ามัวแต่คิดเรื่องแบบนั้นผมก็จะหยุดอยู่กับที่สิครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ก้าวเดินออกไปล่ะคุณลุงบอกว่าถ้ามันไม่เกี่ยวกันจริงๆก็ดีแล้วก่อนหน้านี้เทรุก็มาหาฉันบอกว่าเป็นห่วงแกบอกว่าแกน่ะดูเงียบๆไปไม่ใช่แค่แกนะที่ฉันเป็นห่วงทั้งปารุโกะคีโกะเทรุและก็โคเฮด้วยฉันไม่เคยคิดว่าพวกแกเป็นคนเลวเลยแม้แต่น้อยฉันคิดแค่ว่าพวกแกเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนที่ต้องการอิสรภาพในการเลือกเส้นทางของชีวิตด้วยตัวเองก็เท่านั้นแต่ก็น่าเสียดายที่สังคมในทุกวันนี้รังเกียจคนอย่างพวกแกทุกคนต่างคิดว่าเด็กที่ไม่ยอมเดินตามกรอบที่ผู้ใหญ่วางเอาไว้เป็นพวกเด็กเลวกันทั้งนั้นแต่เคียวสุเกะมันก็ดันหลับใส่ซะงั้นแทบจะไม่ได้ฟังในสิ่งที่คุณลุงพูดเลยพอปลุกขึ้นมายังทำหน้างงใส่อีกด้วย ในคืนวันนั้นเคียวสุเกะก็ได้ปั่นจักรยานไปหาเพื่อนๆที่ร้านกาแฟทุกคนก็ดีใจที่ได้เจอเขาทามาสึยิ่งดีใจไปกว่าเพื่อนปารุโกะถามว่าคุณลุงฟูจิโอกะเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเคียวสุเกะพูดว่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วคีโกะหายไปไหนซะแล้วล่ะเทรุบอกว่าคีโกะไปเล่นปาจิงโกะเพิ่งออกไปเมื่อตะกี้นี้เองทามาสึบอกว่าพวกเรากำลังพูดถึงคุณเคียวสุเกะอยู่พอดีและตอนนี้พวกฮัตโจมันก็กลับมาในเมืองนี้แล้วด้วยแต่เทรุก็บอกให้เลิกพูดถึงเรื่องฮัตโจสักทีเถอะพวกนั้นมันจะทำอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแม้แต่น้อยและเทรุก็หันไปถามเคียวสุเกะว่าจริงไหมเคียวสุเกะพูดว่าก็คงงั้นละมั้งแล้วก็จับหัวทามาสึโขกเข้ากับโต๊ะทันทีแกน่ะหัดไปโรงเรียนซะบ้างเถอะเลิกยุ่งกับเรื่องบ้าๆได้แล้วเทรุพูดว่านี่เคียวสุเกะฉันน่ะมีผู้ชายหลายคนอยากให้แกได้เจอเคียวสุเกะถามว่าเปลี่ยนเป็นผู้หญิงได้ไหมล่ะนั่นไงบ้าผู้หญิงเหมือนโบยะซะด้วยเทรุบอกว่าอยากให้เคียวสุเกะได้เจอกับริวชินพี่น้องร่วมสาบานของเขา ทามาสึก็บอกว่าอยากให้เจอกับบิโตะทัตสึยะด้วยปารุโกะบอกว่าอีกคนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโบยะฮารุมิจิหมอนั่นมันบ้าๆบอๆเหมือนกับแกนั่นแหละแถมยังทะลึ่งอีกต่างหากทามาสึก็พูดเสริมว่าใช่แล้วครับเหมือนกันอย่างกับแกะบ้าๆบอๆแถมยังทะลึ่งเหมือนกันด้วยสุดท้ายก็โดนเคียวสุเกะจับหัวโขกเข้าไปกับโต๊ะอีกครั้งจะว่าฉันทะลึ่งฉันยังพอรับได้นะแต่ว่าฉันบ้าๆบอๆเนี่ยฉันรับไม่ได้ในจังหวะนั้นเองคีโกะก็เดินเข้ามาด้วยใบหน้าของคนที่เสียพนันปารุโกะเห็นแบบนั้นก็หัวเราะเยาะไปทีหนึ่งแล้วคีโกะก็บอกว่ามีคนมาถามหาเคียวสุเกะรู้สึกจะชื่อว่าโคเคียวสุเกะได้ยินแบบนั้นก็ขอตัวออกไปก่อนแล้วบอกว่าคนที่มาหาเขานั้นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันในสถานพินิจหลังจากที่เคียวสุเกะออกไปทุกคนก็ต่างพูดกันว่าหมอนั่นต้องมีอะไรปิดบังพวกเราอยู่แน่ๆถึงได้รีบออกไปแบบนั้น ตัดภาพไปที่ท่าเรือเคียวสุเกะได้มาพบกับโคเคียวสุเกะถามว่าเพื่อนในสถานพินิจเป็นยังไงกันบ้างโคบอกว่าเพื่อนๆในนั้นก็ออกมาเกินกว่าครึ่งแล้วทุกคนก็อยากเจอคุณเคียวสุเกะอยู่เหมือนกันเคียวสุเกะถามว่าเรื่องที่เราคุยกันไว้ล่ะเป็นยังไงบ้างโคบอกว่าทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและตามสืบมาจนได้รู้ว่าคนที่ฆ่าจินไนโคเฮมีชื่อว่าโซโนดะตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในสถานพินิจในจังหวัดกุมมะแล้วผมก็ติดต่อให้คนที่อยู่ด้านในเค้นถามมันจนได้รู้มาอีกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือฮัตโจมันยอมจ่ายเงินให้โซโนดะเพื่อจัดการฆ่าจินไนโคเฮเคียวสุเกะได้ยินแบบนั้นก็สีหน้าเริ่มตึงทันทีแล้วก็พูดกับโคว่าขอโทษด้วยนะที่ทำให้เสียเวลาเปล่าๆโคพูดว่าไม่เลยครับตอนที่อยู่ด้านในคุณก็ช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอดไม่เพียงแค่ผมเท่านั้นนะครับทุกคนที่อยู่ที่นั่นยังพร้อมช่วยเหลือคุณเคียวสุเกะเสมอไม่ว่าจะเรียกรวมพลเมื่อไหร่หรือที่ไหนพวกเราก็พร้อมลุยไปด้วยนะครับเคียวสุเกะก็กล่าวขอบใจโคก่อนที่จะขอตัวไปก่อนโคก็ก้มหัวบอกว่าไม่เป็นไรครับจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปเคียวสุเกะปั่นจักรยานพลางคิดถึงอดีตไปด้วยในสมัยตอนที่เขาเรียนอยู่ม สี่ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้ไปหาโคเฮคนที่ชื่อจินไนโคเฮม สี่ โรงเรียนฮามะคือแกใช่ไหมโคเฮถามกลับไปว่าแกเป็นใครเคียวสุเกะก็ได้แนะนำตัวให้โคเฮรู้จักฉันชื่อคิสึเคียวสุเกะจากโรงเรียนมัธยมปลายอิจิฉันได้ยินข่าวมาว่าแกจะไปสู้กับพวกม หก ไม่ใช่หรือไงถ้าไปคนเดียวคงไม่ไหวแน่ฉันก็เลยมาช่วยแกยังไงล่ะและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่สองคนได้รู้จักกัน ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเคียวสุเกะปั่นจักรยานมาจนถึงโรงงานร้างสถานที่ที่โคเฮเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเคียวสุเกะเปิดประตูเข้าไปภายในโกดังเพื่อซึมซับบรรยากาศในวันนั้นจากนั้นเขาก็เดินทะลุออกไปทางประตูหลังมุ่งตรงไปที่กำแพงจุดที่โคเฮเสียชีวิตเคียวสุเกะเอามือลูบไปที่กำแพงด้วยความคิดถึงโคเฮหากเขาออกมาจากสถานพินิจเร็วกว่านี้เรื่องทั้งหมดมันคงไม่เกิดขึ้นเคียวสุเกะทุบกำแพงไปด้วยความโมโหและความคิดถึงจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงและร้องไห้อยู่อย่างนั้นคนเดียว ตอนที่สองคิสึเคียวสุเกะตอนจบตัดภาพย้อนกลับไปในอดีตเรื่องราวต่อจากนี้มาจากปากของปารุโกะที่เล่าให้ธรรมสึฟังนะครับในวันนั้นคีโกะกับเทรุกำลังอัดคนคีโกะทำรุนแรงซะจนเทรุต้องห้ามบอกให้พอได้แล้วในตอนนั้นเทรุกับคีโกะเรียนอยู่ม ห้าโรงเรียนโคโต ส่วนคนที่โดนเล่นงานก็คืออิโนอุเอะชั้นม หกหลังจากที่ล้มอิโนอุเอะลงได้เทรุกับคีโกะก็ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโรงเรียนนั้นและแน่นอนมันทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาโด่งดังไปทั่วเมืองอยู่มาวันหนึ่งเทรุกับคีโกะก็ได้ยินข่าวลือว่ามีคนมาก่างอยู่แถวๆโรงเรียนของพวกเขาคนหนึ่งมีชื่อว่าจินไนโคเฮอยู่โรงเรียนฮามะนากะเป็นคนที่บ้าพลังสุดๆแถมยังขี้โมโหอีกด้วยส่วนอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าคิสึเคียวสุเกะถึงจะดูเหมือนเป็นคนบ้าๆบอๆแต่ฝีมือก็ไม่ใช่ย่อยเลยเหมือนกันสองคนนี้สนิทกันมาตั้งแต่ม สี่แล้วคีโกะก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีเพราะก่อนหน้านี้ได้แต่สู้กับพวกกระจอกทั้งนั้นจากนั้นเทรุกับคีโกะก็ออกตามหาเคียวสุเกะกับโคเฮส่วนโคเฮกับเคียวสุเกะก็กำลังรอทั้งคู่อยู่เหมือนกันพอทั้งสี่คนได้มาเจอกันแล้วเคียวสุเกะจึงได้แนะนำตัวให้รู้จักคนผมสั้นก็คือเคียวสุเกะส่วนคนผมยาวก็คือโคเฮเคียวสุเกะกับโคเฮก็ได้ยินชื่อเสียงของเทรุกับคีโกะเหมือนกันเลยออกมาตามหาเพราะอยากเห็นหน้าค่าตาเคียวสุเกะถามว่าบ่ายวันนี้พวกนายสองคนว่างไหมพอดีว่าพวกฉันกำลังจะไปสู้กับพวกนิชิดะจากโรงเรียนนามิเนี่ยพวกนายก็น่าจะรู้ดีว่าพวกมันเก่งที่สุดในย่านนี้มันต้องยกพวกมายี่สิบคนแน่ถึงจะรู้อย่างนั้นแต่พวกฉันก็จะไปเพื่อศักดิ์ศรีว่ายังไงล่ะพวกแกจะไปด้วยหรือเปล่าเทรุกับคีโกะก็โวยวายทันทีเพราะอยู่ดีๆก็มาชวนไปอย่างนี้เนี่ยนะทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยจะบ้าหรือเปล่าโคเฮพูดเสริมขึ้นมาว่าถ้าเกิดพวกเราเอาชนะพวกนิชิดะได้แล้วก็พวกเราสี่คนจะได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเมืองนี้เลยนะด้วยคำพูดประโยคนี้ทำให้เทรุกับคีโกะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและนี่ก็คือการพบกันครั้งแรกของทั้งสี่คนหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้เป็นเพื่อนรักกันตลอดไปในศึกครั้งนั้นพวกนิชิดะขนคนมาถึงสี่สิบคนจึงพากันลุมยำทั้งสี่คนจนเละเทะกันเลยทีเดียวแต่ในอาทิตย์ต่อมาทั้งสี่คนก็ได้ล้างแค้นและในที่สุดนิชิดะก็ต้องยอมคุกเข่าก้มหัวให้กับเคียวสุเกะธรรมสื่อได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับยอมรับในความเก่งกาจของเคียวสุเกะและถามว่าคุณปารุโกะล่ะครับตอนนั้นอยู่ที่ไหนปารุโกะบอกว่าคนสำคัญอย่างฉันก็ต้องเปิดตัวคนสุดท้ายสิวะในตอนนั้นฉันอยู่โรงเรียนใกล้กันนั่นแหละฉันคุมโรงเรียนอยู่สามแห่งตอนนั้นน่ะฉันทำผมสีเขียวแล้วก็โกนคิ้วด้วยนะพอถึงหน้าร้อนฉันจะใส่ชุดจินเบเดินเข้าโรงเรียนชื่อของฮารุยามะจากโรงเรียนคีตาน่ะไม่มีใครไม่รู้จักธรรมสื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเหมือนจะไม่เชื่อปารุโกะพูดว่า ไอ้บ้านี่แกทำหน้าอย่างนั้นหมายความว่ายังไงวะฉันพูดจริงๆนะเว้ยขนาดเทรุยังบอกเลยว่าไม่อยากมีเรื่องกับฉันและด้วยข่าวของทั้งสี่คนนั้นมันดังมาถึงหูของฉันเข้าน่ะสิฉันก็เลยต้องไปเยี่ยมเยียนซะหน่อยฉันไม่เคยลืมวันนั้นได้เลยล่ะแกรู้จักร้านสะดวกซื้อใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนตรงนั้นมันยังเป็นแค่ลานโล่งอยู่เลยที่นั่นแหละที่ฉันกับเคียวสุเกะได้ดวลกันตัวต่อตัวมันเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะและฉันก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่ฉันเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆในช่วงปิดเทอมฉันก็ได้ท้าสู้กับเคียวสุเกะอีกสามครั้งแต่แล้วฉันก็ต้องแพ้ไปทั้งหมดสามครั้งกลายเป็นว่าจากที่มีกันแค่สี่คนจู่ๆก็มีฉันเพิ่มเข้าไปเป็นห้าคนก่อนที่จะเปิดเทอมธรรมสื่อพูดว่าเท่าที่ผมฟังมาแสดงว่าคุณเคียวสุเกะสนิทกับคุณโคเฮมากที่สุดเลยสินะครับปารุโกะบอกว่ามันก็ตามนั้นและเรื่องนี้แหละที่น่ากังวลเพราะเคียวสุเกะเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องและชอบแก้แค้นแทนเพื่อนอีกด้วยธรรมสื่อพูดว่าคนที่ฆ่าคุณโคเฮก็เข้าไปอยู่ในสถานพินิจแล้วถ้าเป็นแบบนี้คุณเคียวสุเกะจะล้างแค้นได้ยังไงล่ะครับปารุโกะบอกว่าฉันก็นั่งอยู่กับแกแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะวะ ตัดภาพไปที่ท่าเรือตอนนี้คีโกะก็ได้มาเจอเข้ากับพวกของโคหลังจากที่ออกตามหามาตั้งแต่เมื่อวานคีโกะถามโคว่าเมื่อคืนก่อนได้คุยอะไรกับเคียวสุเกะโคบอกว่าเล่าให้ฟังไม่ได้เพราะเขาสัญญากับคุณเคียวสุเกะเอาไว้แล้วว่าจะไม่บอกใครคีโกะพูดว่าฉันมาถามถึงขนาดนี้แล้วแกยังไม่ยอมบอกอีกเหรอในจังหวะนั้นเองก็มีคนทยอยเดินออกมาทีละคนสองคนเพื่อที่มาล้อมตัวคีโกะเอาไว้โคพูดว่าใจเย็นก่อนคนนี้คือคุณเคียวโกะเป็นพี่น้องร่วมสาบานของคุณเคียวสุเกะทุกคนได้ยินแบบนั้นจึงหยุดนิ่งไปจากนั้นคีโกะก็คุกเข่าก้มลงเพื่อขอให้โคเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังโคเห็นแบบนั้นก็บอกให้คีโกะลุกขึ้นแล้วเขาก็ยอมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ตัดภาพไปที่เคียวสุเกะตอนนี้เทรุก็ตามติดเขาซะยิ่งกว่าเงาจนเคียวสุเกะชักจะโมโหเลยเขกหัวเทรุไปทีหนึ่งไอ้บ้านี่แกจะตามฉันไปถึงไหนกันวะเทรุบอกว่ามันก็เรื่องของฉันเว้ยเคียวสุเกะบอกว่าพวกแกน่ะเข้าใจผิดกันไปเองฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรสักหน่อยเทรุถามว่าถ้างั้นแกมัวทำอะไรอยู่ล่ะทำไมถึงไม่ยอมไปหางานทำนี่เคียวสุเกะไม่ว่าแกกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ก็ตามยังไงซะโคเฮมันก็ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาหรอกนะพวกเราเองก็เสียใจไม่ต่างจากแกเลยเคียวสุเกะถอดเสื้อแขนยาวออกแล้วพูดว่าไอ้บ้าเอ้ยเรื่องนั้นน่ะฉันรู้ดีอยู่แล้วแล้วเคียวสุเกะก็โยนเสื้อแขนยาวขึ้นแล้วบอกให้เทรุรับเอาไว้ในจังหวะที่เทรุเงยหน้าขึ้นไปมองเสื้อแขนยาวเคียวสุเกะก็พุ่งเข้าไปซัดเปี้ยงเข้าที่หน้าท้องของเทรุจังๆจนเขาล้มลงสลบไปจากนั้นเคียวสุเกะก็พูดว่าเพราะฉันยังทำใจไม่ได้นะสิวะถึงต้องทำแบบนี้ ตัดภาพกลับไปที่ท่าเรือคีโกะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็ถึงกับตกใจและสงสัยว่าทำไมเคียวสุเกะถึงไม่ยอมเล่าให้ฟังเลยโคพูดว่าคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาพูดกับผมว่ามันเป็นปัญหาของฉันที่ยังไม่เลิกคิดเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นเพราะงั้นฉันจะจัดการมันด้วยตัวเองเขาบอกกับผมว่าอย่างนี้ชายที่ชื่อคิสึเคียวสุเกะเขาก็เป็นคนแบบนี้ตลอดไม่ใช่หรือไงครับคีโกะได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดไม่ออกเพราะมันก็เป็นอย่างที่โคพูดจริงๆ ส่วนทางด้านของเคียวสุเกะตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปลุยกับพวกฮัตโจเพียงลำพัง ตัดภาพไปในเมือง วันนี้ลูกน้องของฮัตโจก็ได้เอาคนมาแนะนำให้ฮัตโจรู้จัก บอกว่าเคยเป็นหัวหน้าของกลุ่มเฮโดโรมาก่อน พอได้ยินชื่อเสียงของคุณฮัตโจ หมอนี่ก็เลยอยากเข้ามาอยู่ในแก๊งให้ได้ ไอ้หมอนี่มันตัวใหญ่และแข็งแรงสุดๆ รับเข้าแก๊งไว้ดีกว่านะครับ และไอ้ยักษ์ก็ได้แนะนำตัว สวัสดีครับ ผมชื่อซึมิดะครับ ฮัตโจก็ตอบตกลงรับซึมิดะเข้าแก๊ง ในจังหวะนั้นเองลูกน้องของฮัตโจก็สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังเดินดิ่งเข้ามา จึงรีบตะโกนบอกให้ทุกคนหันไปมอง คนที่กำลังเดินดิ่งเข้ามาก็คือเคียวสุเกะนั่นเอง ไอ้โล้นที่พอจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเคียวสุเกะก็ตกใจขี้แทบพุ่ง เพราะเคียวสุเกะโคตรโหดโคตรอันตรายซึมิดะหวังจะใช้จังหวะนี้โชว์ฝีมือ จึงสั่งให้เคียวสุเกะหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ เคียวสุเกะก็หยุดจริงๆ แต่หยุดเพื่อที่จะหยิบกระถางดอกไม้ จากนั้นก็เอากระถางดอกไม้ทุบเข้าที่หัวของซึมิดะ จนซึมิดะล้มลงหมดสภาพไปทันที ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจนขี้พุ่งออกมา จากนั้นเคียวสุเกะก็บรรเลงบทเพลงแห่งการล้างแค้น จัดการพวกลูกน้องของฮัตโจไปทีละคนทีละคน ทั้งจับตัวฟาดเข้ากับกระจกร้านค้า จับล็อกคอแทงเข่าเตะเข้ายอดหน้า ไอ้หนุ่มเสื้อวอร์มเห็นท่าไม่ดี เลยตัดสินใจวิ่งหนีก่อนดีกว่า โดยที่ทิ้งลูกพี่ฮัตโจให้อยู่คนเดียว เคียวสุเกะหันไปจ้องหน้าฮัตโจ ฮัตโจเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่า วันนี้เวรกรรมตามมาทันแล้ว เคียวสุเกะพูดว่าแกคือฮัตโจสินะ สิ้นคำถามนั้นก็มีแต่เสียงร้องโหยหวนจากฮัตโจ และในตอนนี้คุณลุงฟูจิโอกะก็กำลังรีบปั่นจักรยานไปที่สถานีตำรวจ เพราะที่สถานีได้เรียกตัวผู้ปกครองให้ไปพบด่วน พอไปถึงคุณลุงก็รีบถามว่าเหยื่อที่โดนเล่นงานคือฮาจิมะโจจิใช่ไหมครับ แล้วเขาตายหรือเปล่า เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ถึงกับตายครับ เขาแค่จมูกหักขากรรไกรหัก และซี่โครงหักไปสองซี่ อาการสาหัสแต่ไม่ถึงตายแน่นอนครับ คุณลุงฟูจิโอกะได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งใจ เพราะถ้าตายขึ้นมาเคียวสุเกะคงได้กลับเข้าไปอยู่ในสถานพินิจอีกแน่ส่วนเพื่อนๆของเขาก็พากันพูดว่ายังโชคดีที่เคียวสุเกะไม่เล่นงานฮัตโจจนถึงตาย ขอชมเลยว่าเคียวสุเกะมันมีความอดทนมากขึ้นเยอะเลย นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็ฮัตโจมันคงได้ตายคาที่เกิดเหตุแน่ และพอได้เห็นหน้าคุณลุงฟูจิโอกะ เคียวสุเกะก็ทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน และรีบก้มหัวขอโทษที่ก่อเรื่องวุ่นวายอีกจนได้ หลังจากเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วเคียวสุเกะก็ได้ออกไปหาเพื่อนๆ เฮ้ยพวกเราเคียวสุเกะกลับมาแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนที่ฉันลงมือน่ะ ฉันไม่รู้สึกสงสารมันเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วนี่พวกแกนินทาอะไรฉันอยู่หรือเปล่าฮะ สำหรับเรียกเขาว่าอีกาเล่มพิเศษเล่มที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เล่มต่อไปเป็นเล่มที่สาม Aftermath นะครับ เล่มที่ทุกคนรอคอย เดี๋ยวจะรีบตามมาให้เร็วที่สุดนะครับ และที่สำคัญขอขอบคุณสมาชิก Membership ทุกๆคนด้วยนะครับ และขอขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วย สมาชิกใหม่ของเรามีดังนี้ หนึ่ง คุณโอ สอง คุณสมชายบางพี สาม คุณเอก สี่ คุณสุทธิพรไพภูธร ห้า คุณฟล็อก หก คุณเฮเว่น คนนี้เขาต่อสัญญานะครับ เจ็ด คุณดลยา หรีมานว่าแต่มาจากไหนกันเนี่ยเยอะแยะกันตั้งเจ็ดคนเลยแต่ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้สมาชิกเรามีทั้งหมดแปดสิบคนนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบาย